สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วอยู่แล้วนะคำเตือนนะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาหน่อยสุดท้ายแล้วนะคะหน่อยที่ 4 นะครับผม VIP นั่นเองนะคะ VIP นะรอบนี้ได้อะไร นี่แยกใบบินนะทุกคนเมื่อคืนนั้นมาอะไรจำไม่ได้ละเดี๋ยวดูก่อน จำไม่ได้ละอยู่ไหนไม่รู้ จ้า
ตังทำอะไรอ่ะ ฝนไม่เหรอตัง
เดี๋ยวก่อนนะ17ก็วินนะเด้อทุกคนเอาไหม อ่ะกลับมาเลยก็ได้69 73 จังไรล่ะ นี่ อ่ะ VIP สุดท้ายทุกคน เฮ้ยทุกคนนี่ ทิ้งเขาไม่ได้เลยนะไอ อันเนี้ยทิ้งเขาไม่ได้เลยอันนี้เนี่ยทิ้งเขาไม่ได้เลยนะคะเขาชอบมานะทุกคน ค่ะอ่ะประมาณนี้แหละค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะขอให้โชคดีนะคะ